สวัสดีครับเอาครับว่าหันกะ ผักยกนะครับผักยก ไปเอาบักขามมาเบิ้งครับมีแตะหน่วยเอฟๆเลยครับ กับแก้วปลาแดกนะครับเบิ้งถุงละสิบบาท เบิ้งกินให้เบิ้งนะครับอันนี้ สมขนาดนะครับหน่วยใหญ่นี่ ครับคุยแก้วครับ ผู้ใดบ่มักกะเรียนผ่านนะครับผู้ใดมักกะเบิ้งนะครับ
เลยมากก็กินครับ
อืม
บักฟัง
อักขนาดเลยครับ คำยังไงครับคำยังไง อืม เอาครับ ไปแล้วครับ